เกมนี้มีชื่อว่า Did I Leave the TV on นี่ฉันเปิดทีวีทิ้งไว้หรือเปล่า นี่น่าจะเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความกลัวว่าแม่เขาจะลุกขึ้นมาตีตอนกลางคืน เพราะว่าเราเนี่ยลืมปิดทีวี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะลุกขึ้น เพื่อที่จะไปเช็คว่าทีวีเปิดอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาตีสามยี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็มีเสียงดังออกมาจากข้างห้องด้วย อาจจะเป็นทีวีที่เราเปิดไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะไปรีบๆไปปิดซะ ไม่งั้นถ้าแม่เราตื่นมาแล้วได้ยินเนี่ยน่าจะโมโหมากนะครับ แล้วด้วยหน้าของแม่เราตอนที่เพิ่งตื่นเนี่ย ผมบอกเลยว่าความน่ากลัวนะยิ่งกว่าผีอีก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรีบไป แต่ทำไมเราไม่เปิดไฟ อ๋อ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟเนี่ย คุณแม่ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็จะตื่นมาแล้ว ไอ้บอสทำไมไม่ปิดทีวี โดนแน่ เรียบร้อยครับ แล้วทำไมทางเดินไปตรงนั้นมันยากจังเลย แล้วผมทำไมไม่รีบวิ่งไป อ๋อ เพราะว่ามันอาจจะเสียงดังตึงตังทำให้แม่ตื่นนะครับ เปิดไฟได้ไหม ไม่ได้ เดินไปเรื่อยๆครับ เอ๊ะในรูป อ๋อ น่าจะเป็นรูปวาดเฉยๆนะ ตกใจหมดเลย แล้วทำไม แล้วแม่กูอยู่ไหนเนี่ย ทุก อุ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่น่าใช่ทีวี แต่ผมควรที่จะปิดมันไหม ปิดได้ไหม ไม่ได้วะ ปล่อยมันแล้วกัน เอาเลยครับ ต่อไป โอ้โห นี่คือชั้นบนเหรอเนี่ย แสดงว่าแม่ผมอยู่ชั้นล่าง หรือเปล่า หรือว่าแม่กูไม่อยู่บ้าน ถ้าไม่อยู่บ้านอ่ะ ก็ปิดไปก่อนก็ได้นะ เอ้ย ก็เปิดไว้ก็ได้นะถือว่าฟังอะไรไปเรื่อย อ๋อ แม่เราอาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห แล้วยิ่งถ้าแม่นอนอยู่ข้างล่างเนี่ย อันตรายเลยนะครับ เอาว่าเราไปปิดทีวีดีกว่า อันนั้น โอ๊ย อันนั้นไม่น่าจะใช่ทีวีนะ น่าจะเป็น แล้วทำไมมันมัวขนาดนี้เนี่ย น่าจะเป็นตู้เย็น ว่าแล้ว มีใครลงมาแอบกินอะไรหรือเปล่า หรือว่ากูหรือเปล่า ที่ลงมากิน แน่เลย แต่มีเสียงขวดตกนะครับ ผมยังไม่เห็นขวดตกเลยโอ้โห แล้วใครเอามีดมาปักไว้อย่างนี้เนี่ย กูหรือเปล่า อาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ ไปต่อละกัน ผมยังได้ยินเสียงนะครับ เสียงตึง อุ้ย เอ แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เก้าอี้มันไม่ควรที่จะอยู่แบบนี้นะ ขวดก็เพิ่งตกลงมาด้วย หรือว่าอาจจะเป็นลมก็ได้นะครับ อ๋อ นี่ไง เปิดทีวีทิ้งไว้ เอ๊ะ หรือแม่เราหรือเปล่า หรือไอ้แม่ แม่ ไอ้ไอ้เวน